Prompt, severe, inflexible.
นี่คือหนึ่งในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส ไปกิโยติน ไปทำไมที่กิโยติน ตอนนี้ใช้เสียงจากหูฟัง AirPods นะฮะ AirPods Max ได้เสียง Dolby Atmos นะฮะ เล่นจาก ว่านโป โปรเจคเตอร์ แล้วก็ PlayStation 5 ที่ Apple อะไรวะ Apple TV ฮะ เป็นภาพที่ของจริงเป็นยังไงไม่รู้ แต่เขาก็จำลองให้เราดูแบบนี้ โรงหนังในบ้านโดยนายชาเย็น เป็นภาพที่น่ากลัวมาก ไม่รู้ว่าเด็กดูได้หรือเปล่าผู้ปกครองช่วยแนะนำด้วยนะครับ นี่คือใครครับนโปเลียนนั่นเอง ที่ต้องเสียทีให้รัสเซีย นี่ลายเซ็นของเขานโปเลียน